วันนี้วันที่ 22 นะครับผม ก็บรรยากาศยังคงเดิมครับ เงียบเหงาเหมือนคนเมากาวแล้วนี่ดูว่าคนไทยก็ใหญ่นะครับคนนั้นทั้งขาวทั้งใหญ่นะฮะ นี่ดูฮะ ร้านก็ ตอนแรกๆก็ทยอยกันเปิดร้านนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทยอยกันปิดแล้วนะ ดูเซ็นทรัลสิไม่มีคนเลยในเซ็นทรัลอ่ะ คุณดูแองเกิลดาร์ก็ไม่มีใครกินเลย แม้แต่ แองเกิลดาร์ที่บอกว่าไอติมแพงๆนะตอนนี้ลดราคามาครึ่งหนึ่งยังไม่มีคนเข้าไปกินเลยครับผม นี่ดูตลาด คือ ผู้ใหญ่ของบ้านเมืองไม่ได้มาส่งเสริมไม่ได้มาดูแลเยียวยาอย่างจริงจังอะครับผม เราอยากให้ คือคนไทยนะอยากให้คนไทยมาเที่ยวกันเยอะๆจริงๆอันนี้ผม มาทำคลิปชวนนะครับอยากให้ เพื่อนๆนะครับที่ติดตามผมอยู่ในYouTube นะครับทุกท่านเลย ขอเชิญชวนมาเที่ยวภูเก็ตครับมาเที่ยวป่าตองตอนนี้โรงแรมเนี่ยราคา ดาวลงมาแบบถูกมากๆนะตอนนี้มาเที่ยวภูเก็ต นะครับ บอกเลยว่า ราคาปกตินะครับผมราคาสำหรับคนไทยแบบ ช็อก price แน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็สิ้นเดือนนี้จะมีมหกรรมซีฟู้ดที่หาดป่าตองด้วยนะครับซีฟู้ดเนี่ย ถูกเช่นกันนะครับราคาในช็อก price แน่นอน ช่วยนะครับ ไทยเที่ยวไทย ไทยจะได้อยู่รอดนะครับผม นี่ดู แต่ละที่แต่ละร้านทยอยกันปิด ทยอยกันรื้อร้านนะครับผม นี่ครับผม ถ้าคุณมาเที่ยวช่วงนี้เนี่ยคุณจะได้อะไรมั่ง ได้ธรรมชาตินะครับผมมัน เงียบมากนะครับได้ธรรมชาติได้ ความเงียบสงบนะครับผม แล้วก็ได้ราคาที่ถูกด้วยนะครับ นี่ดูสภาพโรงแรมแต่ละโรงแรมครับ ไม่มีคนมาพักเลย ตอนนี้ขอเลยครับขอเชิญชวนทุกคนเลยนะครับ มาเที่ยวเถอะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลว่าราคามันจะแพง หรือจะถูกหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณมาช่วงนี้คุณ คือแขก VIP ของเรานะครับเราจะดูแล พี่น้องชาวไทยที่มาเที่ยวภูเก็ตเนี่ยอย่างดิบอย่างดีเลยนะครับไม่ต้องกลัว เรา ต้องช่วยกันแล้วครับตอนนี้เนี่ยมันต้องช่วยกันทุกภาคส่วนนะครับให้เงินมัน กระจาย ไหลเทไปเทมาในประเทศนะครับผม ตอนนี้ถ้าถามว่าแต่ละคนเนี่ย อารมณ์ยังไงคือหดหู่ครับ ตอนนี้คนป่าตองเนี่ยหดหู่มากนะครับ คือไม่ใช่แค่ป่าตองนะ อำเภอหรือตำบลหรือหมู่บ้านที่ติดกับชายหาดตอนนี้คือ มันลำบากกันหมดแล้วครับผม มันลำบากกันหมด นี่เดี๋ยวผมให้ดูธรรมชาติครับ นี่ดูหาดป่าตองครับผมหาดป่าตอง นี่คุณดูคุณดู นี่คุณดู สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับนี่ดูครับดูผู้คนครับนี่ ดูผู้คน น้อยแบบนี้นี่ไม่มีมาก่อนในภูเก็ตเลยนะครับผมถ้ามีเนี่ยก็ประมาณ 40-50 ปีที่แล้วนะครับที่เริ่มเปิดภูเก็ตให้เที่ยวนะ จนมาวันนี้คุณดูฮะ ผู้คนไม่เยอะนะครับผู้คนไม่เยอะ อยากเชิญชวนทุกคนจริงๆครับผม ช่วงนี้ก็มีแต่พี่น้องชาวไทยทั้งนั้นแหละครับ ที่มาเที่ยวอยู่ คนไทยคนอื่นก็มาเที่ยวได้แล้วคุณล่ะครับ คุณก็มาเที่ยวได้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องกลัว ว่าของมันจะแพง ตอนนี้เนี่ย ผมได้รับเขาเรียกว่าแคมเปญจากพี่โจ้สปอร์ตไลท์ไทยแลนด์แกบอกว่าให้เราเนี่ยชวนเพื่อนนะครับมาเที่ยวภูเก็ต1คนเนี่ยชวนเพื่อนแค่คนเดียวหรือ2คนเนี่ยมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจในภูเก็ตได้เยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินหลักสิบหลักร้อยหลักพันที่คุณนำมา ใช้จ่ายที่นี่เนี่ยมันต่อลมหายใจนะครับมันทำให้คนรากหญ้านี่มีข้าวกินอิ่มท้องนะครับผมณตรงนี้ก็ นะครับ มาเที่ยวครับมาเที่ยวภูเก็ตถ้าคุณไม่มาตอนนี้เนี่ยมัน ก็ไม่รู้จะมาตอนไหนแล้วครับผมเพราะราคามันถูกมากๆนะครับ ลากันไปด้วย sunset ครับผม พระอาทิตย์ตก มาเที่ยวเยอะๆนะครับขอบคุณครับ